สวัสดีครับพี่น้องประชาชนนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Minecraft นะครับ แล้ววันนี้นะครับผมก็จะมานะครับขุดเหมืองกันต่อจาก อี พี ก่อนนะครับ <coughs> ผมตอนแรกผมตกลาวานะครับ แต่คลิปมันตัดไปก่อนนะครับโอ้ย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  ไปตกทีนี่จบครับ เฮ้ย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  โอ้ถอยหลังไปอีกหนึ่งก้าวไม่จบอ่ะ เฮ้ย diamond diamond เลยนะครับ เฮ้ยเฮ้ย diamond ครับ เฮ้ยเดี๋ยวผมขอกินเนื้อก่อน <coughs> ผมได้ยินเสียงลาวาอีกฝั่งหนึ่งนะ ไม่รู้ว่าฝั่งเดิมหรือฝั่งโน้นนะครับ นี่ได้ diamond น่ะ ต้องระวังแล้ว อะไรวะเนี่ย อ๋อ ผมวางไว้ <coughs> ผม ปัดทอด ให้ลองกดไปดิ อะไรวะ redstone redstone ว่าทำไมแถวนี้กวาดเยอะจัง <coughs> มีอีกไหมเฮ้ยนี่ไง เผื่อมันมีอะไรซ่อนอยู่นะครับ ต้องดู มันชอบแอบ เดี๋ยวเราจะขุด แต่ต้องขุดกัน เฮ้ย เพชร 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 เฮ้ย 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 โอ้โห โอ้โหบ้านรวยแล้ว มีไหมมีมีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหม มันไม่อยู่ตรงนี้ได้ไงอ่ะ โอ้บ้านรวยบ้านรวย อุ้ยอุ้ยอุ้ยลองขุดไปอีก โอ้กวดมา โอ้ยโอ้ยโอ้ย จุ๊บจุ๊บจุ๊บ โอ้ <coughs> ติดกวด ต้องมีอีกนะปึ๊บ นั่นไงผมว่าแหละ อันนี้ต้องมีเชื่อ ไม่มี ไหนไหนไหนขุดไปขุดไป go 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 โอ้ยขุดเฉียงก็ได้ โอ้ยเปิดไปทางไหนก็มีอ่ะ ไหนขุดล่างๆดิ โอ้โห <coughs> น่าจะทำเพื่อมาเยอะๆ โอ้ย เยอะเหลือเกิน ไอ้พวกนี้นี่ ยักษ์โจนส์ โคตรเยอะ โคตรเยอะ <coughs> โอ้ เดี๋ยวจะไม่ขุดทางนี้ดี ขุดไปเรื่อยๆเถอะ เผื่อเจอลาวานะครับ แถวนี้ลาวาเยอะมากเลย นะครับ โอ้ จะเยอะไปไหน และและและ อีไม่ต้องใช้วิธีนี้จนได้ ไม่ไหวไม่ไหว ปุ๊บ เออ อี ปุ๊บ เออ เก็บกาเวลไปในตัว ไหนลองกดไปดิ มีอีก มีอีก ไม่มี เฮ้ มีดินต้องมีลาวา เชื่อ เชื่อเลยดิต้องมีลาวา เจอมาเยอะแล้วเนี่ย มีดินมันก็มีต้องคู่กับลาวา เฮ้ แถวนี้ไม่มีอะไรเลย โอ้ไหนลองกดกดไปดิ <coughs> หรือว่าเราทำตัวคราฟดีกว่า โอ้ อะไรวะเนี่ย บ้าน บ้านรวยแล้วเนี่ย บ้านรวยกวด เฮ้ย ลืมลืมลืมมันครับผิด เอามาสักสองเลย <coughs> มา มา เออ pickaxe ด้วย pickaxe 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 เดี๋ยวนะ pickaxe อุ้ยเพชรเพชรเพชรยังไม่เอาครับ เพชรยังไม่เอา เดี๋ยวตายอีก ตายมันก็เสียเพชรอยู่ดี ไหน ลองขุดดูดิเผื่อเจอแร่ กวดโคตรเยอะเลย เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย ห้องอะไรวะเนี่ย เหมือนมีอะไรถล่มเลย หืม อะไรสว่างสว่าง อะไรสว่างคนนั้น อืม หลงทางแล้วเนี่ย เพราะว่าเอาหา ที เอ็น ที มาระเบิดดีกว่า ขุดไปเรื่อยๆขุดไปดู อืม เอาให้เกลี้ยงหมดเลย เอาให้ห้องโล่งไปเลย อืม อือหือ บ้านรวยกาเวล โอ้โหแม่งโคตรเยอะเลย แม่งไปเอามาจากไหนวะเนี่ย กาเวลแม่งอย่างเยอะ <coughs> ตอนแรกเรามาจากตรงนี้ใช่ไหม ใช่เรามาจากตรงนี้เราก็เจอเพชรเยอะแยะไปหมดเลย ไปไปตรงไป ไปไปใครมาขุดอินวะ เฮ้ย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 อย่า อย่าเล่นกันแบบนี้ เอ้า อะไรวะ เฮ้ยมีมีแถวอะไรด้วย มีลาวา มีลาวา เห็นไหมได้ยินเสียงลาวาอยู่ ถึงท่านผู้ชมจะไม่ได้ยินก็เถอะ วะ <coughs> ต้องไปข้างๆกัน ไม่มีเพชรเลยเหรอ เอาปกติมันมีเพชรใกล้ลาวาไม่มี ไม่ปิดอ่ะ อืม ไม่มีเพชรหรอกตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ยเหล็ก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  อะไรสีฟ้าข้างๆอะ สงสัยลาพีชนะครับ ทำไมเพชรเยอะจังวะ ว้าว It's so epic อืมโคตรเยอะเลย เพิ่งเห็นถ้าไม่เห็นนี่แบบโอ้โหเสียดายขั้นสุดยอด โอ้ย เฮ้ยมีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหม เฮ้ย <coughs> โอ้เจอทอง อ้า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  no No ไม่ไม่ อะไรวะ เพชรไม่ ไม่ ไม่น่าหลงเชื่อมันเลย เจอกันใหม่นะครับท่านผู้ชม